ท่านผู้ชมครับ ผม ฐานะซึ่งเป็นสื่อสารมวลชน พอมาเห็นเขายายเที่ยง คีรีนี่ก็บอกได้เลยว่า ประทับใจติดใจ โดยเฉพาะคุณแมวนี่เมื่อสักครู่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการที่ไปอยู่ญี่ปุ่นบรรยากาศญี่ปุ่น แล้วญี่ปุ่นก็เป็นประเทศหนึ่งที่คนไทยไปเที่ยวเยอะมาก ฉะนั้นทำอย่างไรจึงจะให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ย มาเที่ยวประเทศไทย ผมก็เลยต้องหาวิธีการว่าต้องสื่อสารมวลชนเท่านั้นที่สามารถจะสื่อไปให้กับ พี่น้องชาวโลกทั้งหลาย ว่าประเทศไทยตอนนี้เปิดแล้ว เปิดการท่องเที่ยวอย่างเต็มตัว โดยเฉพาะมีบางประเทศกำลังจะพิจารณาเพิ่มเรื่องวีซ่า แต่ที่แน่ๆประเทศจีนมาแล้ว คาซัคสถานก็มาแล้ว ถามคุณแมวนิดนึงว่า ถ้าญี่ปุ่น เราเอาระบบเนี้ย วีซ่าไม่ต้องเสียละ ไม่ต้องไปเรื่องมีวีซ่าแล้วเข้ามาญี่ปุ่นคุณแมวมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ คนญี่ปุ่นก็จะได้เข้ามาเยอะๆ การท่องเที่ยวเราก็จะดีขึ้น การเงินทุกอย่างก็จะสะพัด ทุกคนก็อยู่ได้อย่างสบายค่ะ
แล้วเรื่องอาหารการกินถามนิดนึงคุณแมวฐานะเป็นชาวญี่ปุ่นก่อนมาอยู่หลายปีแล้วเนี่ย ระหว่างอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นเป็นไงครับ
ก็โอเคนะคะ ก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละค่ะ อาหารไทยก็ดีค่ะสมุนไพรเยอะดี ส่วนอาหารญี่ปุ่นก็แล้วแต่คนจะชอบ เพราะว่าเป็นอาหารที่ มีความเป็นธรรมชาติ เขาจะทานรสชาติจากธรรมชาติของอาหารญี่ปุ่น มันก็แล้วแต่คนที่จะชอบนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วก็เป็นคนชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วก็ทานได้หมดค่ะ
ครับ โอ้ อันนี้เม็ดฝนกำ
ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะ
ลังลงมา
<laughs> ฝนตกค่ะ
<laughs> ท่านผู้ชมครับ
ย้ายนะคะย้ายนะคะ
เดี๋ยวติดตามครับ เพราะว่าผมมาบรรยากาศจริงสดๆนะฮะ ติดตามนะครับ ที่นี่คือ
ย้ายแล้วค่ะ
เขายายเที่ยงคีรีครับ เชิญครับ